ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมนะในเกม Call of Duty Mobile วันนี้ก็ Battle Pass เนี่ยได้อัปเดตมาแล้วนะครับผมนะผมตื่นเต้นมากเลยมันอัปเดตมาแล้วนะครับผมนะคุณผู้ชมโอ้โห มันอัปเดตมาประมาณเจ็ดโมงนะผมก็รีบตื่นมาเว้ยมันมันเข้าปุ๊บใช่ไหมผมกดซื้อปั๊บเลยเอาจริง แล้วก็มีกิจกรรมเข้ามาอีกนะครับ มีภารกิจอะไรเข้ามาอีก เดี๋ยวก็ ค่อยทำแล้วกันเนาะอืม โอเค โอเค มามามาเดี๋ยวเรามาดูกันที่ของรางวัล Battle Pass กันเลยนะครับผมนะอ่ะของรางวัลอย่างแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ผมใช้อยู่ ที่อยู่หน้าล็อบบี้อะ Reznov นั่นเองครับผมนะ ก็จะเป็นตัวใส่แจ็คเก็ตเนาะ แล้วก็ใส่หมวก โอ้โห อย่างเท่เลย แล้วก็ต่อมาก็จะเป็น skin Chopper Fortress นะครับผมนะ อย่างกับ Arctic เนี่ยเออ แล้วก็กรอบโปรไฟล์นะครับ แล้วก็มีตัว charm Brain Bucket ก็จะเป็นหมวกทหารแล้วก็มีไพ่ติดอยู่นะครับผมนะ ต่อมาในขั้นที่ สิบสอง ก็จะเป็นตัวละคร Rich Tofen อ่า แล้วก็ขั้นที่ สิบสี่ เนี่ยก็จะเป็นตัว Shield Terrain เป็น Score Streak ตัวใหม่นั่นเอง ที่ใช้แต้มเรียกเนี่ยเพียงแค่ สามร้อย เท่านั้น เออ ในขั้นที่ สิบห้า เนี่ยก็จะได้รับเป็นกระเป๋า Backpack Cover เอ้ย Rover นะครับผมนะ เป็น กระเป๋าระดับ Epic แบบใหม่นะครับผมนะ ขั้นที่ สิบเก้า ก็จะเป็น skin รถถังอีกแล้วครับผมนะ Tank Battle Dress โอ้ skin แบบทองคำมาเลยนะครับผมนะ ขั้นที่ ยี่สิบ ก็จะเป็นเออ Striker Arena นะครับผมนะ โอ้อย่างหล่อเลย หล่อได้ซีซั่นเดียวเดี๋ยวก็เลิกใช้แล้วแหละ อืม แล้วก็ในขั้นที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย สายฟรีก็จะได้รับไปเลยยกเซิร์ฟนะครับผมนะสำหรับ Kylo Bolt Action เย่ปืนใหม่อย่างคาก็แปดเนาะขั้นที่ สามสิบ ก็จะเป็น skin เอ็ม สิบหก Fuba นะครับผมนะ ขั้นที่ สามสิบห้า เนี่ยก็จะเป็นตัวละครเลฟคราเชนโกโซเวียตดากอนนะครับ ในขั้นที่ สี่สิบ เนี่ยก็จะเป็น skin คิว คิว เก้า Trendsetter อ่ะก็จะเป็น skin เล็กๆแบบนี้นะครับผมนะ แล้วก็ในขั้นที่ สี่สิบหก สายฟรีก็จะได้รับไปเลยยกเซิร์ฟกับ charm Toy Soldier นั่นเองอ่ะเป็นเอ่อทหารของเล่นนั่นเองครับผมนะ แล้วก็ในขั้นที่ สี่สิบเก้า เนี่ยก็จะได้รับเป็นท่าเต้น Surrender อ่ะก็เป็นท่าเต้นแบบว่าถือธงสีขาวยอมแพ้ประมาณนี้นะครับผมนะ เออฮาดีเนาะฮาดี แล้วก็ในขั้นที่ ห้าสิบ เนี่ยของรางวัลจะมีทั้งหมด สี่ ชิ้นด้วยกันอาจจะมีไคโลโบแอคชั่นลาซารัสนั่นเองครับผมนะก็จะเป็น เนี่ยแหละ ไคโลโบแอคชั่น skin ระดับ Epic นะครับ Legendary อะไรเหรอ Epic นะครับผมนะ ขั้นที่ ห้าสิบ ของรางวัลออกมาก็จะเป็นนิกโตสตรองโฮเป็นตัวละครนั่นเอง แล้วก็มีเอ่อ Calling Card ระดับ Legendary Takeover นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะ แล้วก็สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็จะเป็นกรอบแวโลนั่นเองอ่ะเป็นกรอบรูปนั่นเองนะครับผมนะ บอกเลยว่าอัปเดตมาเยอะมาก ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของของรางวัล rank นั่นเองนะครับผมนะ ของ เอ็ม พี ก่อนละกันนะ ของสาย เอ็ม พี เนี่ยในระดับ Rookie สาม ก็จะได้รับเป็น skin เอ็ม ดับเบิลยู สิบเอ็ด Undead Crusader นะครับผมนะ ในขั้นที่เอ่อ Veteran หนึ่งนะครับผมนะก็จะเป็น แอล เค ยี่สิบสี่ Undead Crusader เหมือนเดิมนะครับ ใน Veteran สี่นะครับผมนะก็จะเป็นเอ่อสติกเกอร์ Bombshell ซึ่งผมก็ได้รับไปแล้วนะ ขั้นที่เอ่อ Elite สาม ก็จะเป็น Combat Axe Undead Crusader เป็น skin มีดบินนะครับผมนะไอ้ขวานลอยดิเออ ในขั้น Pro สอง ก็จะเป็น Chopper Undead Crusader นะ skin Chopper มาแล้วนะครับผมนะ ในขั้น Pro ห้า ก็จะเป็นตัวชามเรือดำน้ำ เรือดำน้ำนะครับผมนะ เป็นตัวชามเรือดำน้ำน่ารักห้อยตุ้งติ้งมาเลย Master สามก็จะเป็นเอ่อ skin คิว คิว เก้า Eye Candy อ่าเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะครับผมนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ นี่ มีรูปผู้หญิงด้วยโอ้มีรูปผู้หญิงแล้วก็เป็นลายเหมือนกับหมากรุกเลยเนาะ แล้วก็แน่นอนนะว่าในระดับ Legendary ก็จะเป็นกรอบรูปเช่นเคย แต่ว่ากรอบรูปนี้เนี่ยจะเป็น เหมือนกับแข่งรถอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเออน่าจะใช่นะครับผมนะ ต่อมาก็จะเป็นของรางวัล Battle Royale นั่นเองอาจจะมีอะไรบ้างก็ไปรับชมกันเลยนะครับผมนะ อย่างแรกในขั้น Rookie สามก็จะได้รับเป็น Wingsuit Undead Crusader อ่าเป็น skin ซีรีส์เดียวกับตัวละครนะ แล้วก็ Veteran หนึ่งเนี่ยก็จะได้รับเป็น Backpack One Undead Crusader เหมือนเดิมนะครับ Veteran ห้าก็จะเป็น Airborne skin Airborne นะ ทองคำอลังชาง Airborne Undead Crusader นะครับผมนะ Elite สี่ก็จะเป็นเอ่อ Parachute หรือว่าล่ม Undead Crusader นั่นเอง Pro สองก็จะเป็น skin รถถังอีกแล้วครับผมนะ โอ้รถถังมาอะไรบ่อยขนาดนี้เนาะ บ่อยเกิน เอาจริงมาแล้วสองรอบนะ Undead Crusader นั่นเองนะครับผมนะ เอ่อ Pro ห้าก็จะเป็น Calling Card อ่ะเป็น Calling Card ทหารพ่นแบบว่ายิงปืนพ่นไฟนั่นเองนะครับผมนะ อย่างเท่เลย และแน่นอนนะว่าว่า Master สี่เอ้ย Master Master สอง Master สองนะครับ ก็จะเป็นตัวละครเทงกู Undead Crusader โอ้ ญี่ปุ่นมาเลยนะเนี่ยโอ้มีดาบคาตานะอยู่ข้างหลังด้วย ญี่ปุ่นอย่างเท่เลยผมว่า ได้มานี่น่าจะเท่น่าดู แล้วก็แน่นอนระดับ Legendary ก็จะเป็นเอ่อ รูปโปรไฟล์ที่คู่ที่จะมาคู่กับกรอบรูปโปรไฟล์นะครับ ก็จะเป็น เออรูปโปรไฟล์เทงกูอ่าของรางวัลก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมนะ อืม ก็นั่นแหละประมาณนี้แหละ อ๋อ แล้วก็ร้านค้าซีอัปเดตด้วยใช่อ่ะร้านค้าซีอัปเดตนะครับผมนะ อ่ะของรางวัลก็เข้ามาเยอะมากๆเลย อย่างแรกก็จะเป็น skin Arctic ห้าสิบ Hotspot อ่า เป็น skin Hotspot ที่ มีเป็น พี ดับเบิลยู ที่แจกฟรียกเซิร์ฟนะครับ เอ็ม โฟร์ First Horseman อ่า ก็จะเป็น skin ประมาณนี้เลย เออ สวยนะอันนี้ อืม แล้วก็ อาร์ พี ดี Urban Orange ก็ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับนะ เหมือนลายไฟอะเนาะ เอ็ม ดับเบิลยู หนึ่งหนึ่ง Urban Orange เป็น skin ซีรีส์เดียวกับเอ่อ อาร์ พี ดี เมื่อกี้นะครับนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ต่อมาก็ไม่มีอะไรแล้วนะ รู้สึกมันจะอัปเดตมาแค่นี้จริงๆ แต่ก็สายฟรีน่าจะถูกใจกันน่าดูนะครับผมนะ เอ้ย เผลอกด โอเคมา แล้วมีอะไรอัปเดตใหม่ไหมก็ไม่มีนะ อืม ก็ไม่มีแล้วเนาะ ใช่แค่นั้นแหละ มันก็ไม่มีแล้วแหละนะครับ ก็ Battle Pass เนี่ยผมก็ปั่นไปบ้างแล้วนะ ถึงขั้นที่สี่ ซึ่ง trick การปั่นของผมก็แน่นอนนะว่าผมจะมาเล่นกิจกรรมรายซีซั่น เพื่อรับเป็น Battle Pass เอ็กซ์ พี นะครับผมนะโหแจกอย่างเยอะเลยอะ เออหนึ่งภารกิจก็ได้เกือบหนึ่งขั้นเนาะ อ๋อแล้วก็มีภารกิจใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกัน ของรางวัลในภารกิจแรกเนี่ย ก็คือสังหาร ยี่สิบ คนโหมดใดก็ได้ใช่ไหม ของรางวัลก็จะเป็นเออ skin มีด Ammo Box นั่นเองนะครับ ต่อมาสังหาร ยี่สิบ คนด้วย เอส เอ็ม จี ก็จะเป็น skin พี ดี ดับเบิลยู Ammo Box นะครับ ต่อมาสังหาร ยี่สิบ คนด้วย เอส เอ็ม จี ติดอุปกรณ์ สอง ชิ้น กล้องก็นับเป็นอุปกรณ์นะครับผมนะ ของรางวัลก็จะเป็นสเปรย์ Stockpile น่ารักมาก ๆ เลย ต่อมาสังหาร ยี่สิบ คนด้วย เอส เอ็ม จี ติดอุปกรณ์ สาม ชิ้น ของรางวัลก็จะเป็นกรอบ fighter นั่นเองนะครับผมนะ เป็นกรอบรูปเลยเนาะ ต่อมาสังหาร ยี่สิบ คนด้วย เอส เอ็ม จี ติดอุปกรณ์ สี่ ชิ้น ของรางวัลก็จะเป็น ไอ ซี อาร์ วัน ระดับ Uncommon Armor Box นั่นเองนะครับผมนะ ต่อมาสังหาร ยี่สิบ คนด้วย ไอ ซี อาร์ วัน ติดอุปกรณ์ สอง ชิ้น ของรางวัลก็จะเป็นเอ่อ Razorback Eagle Feather นั่นเองนะครับผมนะโอ้เป็นลายขนนกอินทรีเนาะ แล้วก็สังหาร ยี่สิบ คนด้วย Razorback ติดอุปกรณ์ สอง ชิ้นได้รับเป็นบัตร Weapon เอ็กซ์ พี สีม่วง หก ชิ้น ของรางวัลใหญ่สุดก็จะเป็น Razorback Seal Snake นะครับผมนะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย วิธีทำ quest ปลดล็อกก็คือสังหาร สามสิบ คนด้วย Razorback ติดอุปกรณ์ สาม ชิ้น ต่อมาก็จะเป็นของรางวัลใหญ่สุดนะครับผมนะ เป็นเครื่องมือเอาตัวรอดอ่ะ ภารกิจแรกก็คือสังหาร ห้าสิบ คน เอ้ย สังหาร ห้า คนด้วย เอ็ม โฟร์ ใน บี อาร์ ของรางวัลก็จะเป็น Medic Eagle Feather นั่นเองนะครับผมนะ เป็น skill เนาะ สังหาร ห้า คนด้วย เอ เอ็ม สิบ ใน บี อาร์ ก็จะของรางวัลก็จะเป็น Parachute Ammo Box นะครับ เก็บอาวุธ rare ใน บี อาร์ สิบ ครั้งก็จะเป็น Wingsuit Ammo Box นั่นเอง มันไม่ค่อยแตกต่างกับระดับ Common เลยเนาะ โอเค ต่อมาเก็บปืนที่เราปรับแต่งไว้จาก AirDrop สาม ครั้งก็คือไปที่ AirDrop แล้วก็เลือกเลือกเออ gunsmith ที่เราปรับแต่งเอาไว้นะครับนะ โอ้ของเรามันก็จะเป็น Calling Card ระดับ Epic Double Cross โอ้ เฮ้ยเท่อะ อยากได้อยากได้ สังหารห้าคนได้ปืนที่เราปรับแต่งไว้ก็คือปืนที่เรา gunsmith ไว้นั่นแหละนะ แล้วเราก็ใช้มันสังหารผู้คน ของรางวัลก็จะเป็น skin รถ Gatling Seal Snake นะครับผมนะ อ่าจะเป็นประมาณนี้เลย ต่อมาเก็บอาวุธ epic สามครั้งใน บี อาร์ ก็เก็บอุปกรณ์ที่พวกอาวุธที่มันเป็นระดับ epic อะเนาะ ของรางวัลก็จะเป็น เอ็ม โฟร์ Seal Snake นั่นเองนะครับผมนะ ต่อมาของรางวัลใหญ่ก็จะเป็น Special โอ พี เอส หนึ่ง Seal Snake ก็จะเป็น skin ตัวสีแดงๆแบบนี้เลยเนาะ วิธีการปลดล็อกก็คือสังหาร ห้า คนด้วยอาวุธ Legendary ใน Battle Royale ก็ไม่ยากนะ ภารกิจนับว่ายังง่ายอยู่ ก็เป็นไงบ้างสำหรับวันนี้ชอบกันไหมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับนะ เออ ใครเข้าแวะเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับนะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผม